จากคลิปที่แล้วล่ะค่ะ อันนี้ก็ตำต้มน้ำหม้อปลาร้าค่ะพี่น้อง ต้มน้ำหม้อปลาร้าได้ปลาข่อย่างมาตัวหนึ่งแบ่งออกมาต้มค่ะพี่น้องค่ะ อันปลาข่อมันก็แห้งเนาะ เราก็ต้องเอามาต้มน้ำก่อนค่ะ ให้มัน ให้มันนั่นเปื่อยจักหน่อยก่อน แล้วก็เอาใส่ปลาร้าค่ะพี่น้อง ปลาร้าจักสองบ่วงเด้อ เกลือจักหน้อยหนึ่ง แล้วก็ตะไคร้ค่ะพี่น้อง ตะไคร้หั่น ตะไคร้ใบมะกรูด ทุบหอมแดงใส่เป๊ะหนึ่งจากหัวสองหัวก็ได้ค่ะพี่น้อง เพราะให้มันมีกลิ่นหอมค่ะ อันนี้เราสิต้มน้ำหม้อปลาร้าเด้ค่ะเนี่ย วิธีการต้มน้ำหม้อปลาร้าเนี่ยค่ะ อันเนี้ยต้มน้ำน้ำหม้อปลาร้าเราใส่อย่างเดียวก็ใส่แค่นี้แหละค่ะพี่น้อง ใส่ปลาร้ากับเกลือ แล้วก็ปลา ปลานี่มันสิเป็นปลาเป็นกบเป็นเขียดเป็นหยังก็ได้เด้ค่ะ บ่จำเป็นต้องเป็นแต่ปลาย่าง แล้วแล้วเราก็มาคั่วพริกค่ะ การคั่วพริกเราก็ต้องเอาน้ำใส่จักหน่อยเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ บ่แม่นอั่นคั่วไปโลด คั่วไปโลดมันติดกระทะ มัน มันไหม้ก่อนสุกค่ะ มันบ่หอม ทีนี้พอต้มน้ำแล้วน้ำมันแห้งเราก็คั่ว คั่วพอให้มันได้กลิ่นหอม เมื่อกี้นี่เราต้มเนาะ เราเอาน้ำต้มน่ะคือให้มันสุก พอเรามาคั่วนี่เราเอากลิ่นของมันค่ะพี่น้อง มันก็สิพอดีกับน้ำอยู่ในโตพริก มันก็สิแห้งพอดีค่ะ มันก็สิพอดีกินพอดี หอมหอมนะพี่น้องหอม พวกบักพริกรากเสียกอย่างดีพู้นแหล้วได้มามื้อเช้าเนี่ย บักพริกรากเสียกสมัยก่อนบ้านเราแหมค่ะพี่น้อง สมัยนี้มันมีอยู่บ่บ้านเราฮึ บักพริกแนวนี้มันบ่เผ็ดเกินไปค่ะ มัน มันแซ่บ มันเฮ็ดให้ตำ ตำแล้วตำพริกบ้านอีสานเราก็สิเอิ้นตำแจ่วเนาะ ทั้งอีกไปทั้งหม้องเพิ่นสิเอิ้นตำป่นเนี่ยค่ะ อันเดียวกันค่ะ มื้อนี้สิแจ่วปลาข่อใหญ่ค่ะพี่น้อง อืม มาได้แล้วก็ตักออกมาต้ม ตักออกมาค่ะ เบิ่งก้างหน่อยเด้อ เอามาแล้วก็ตำแจ่วแซ่
เอามาต้มใส่กันเด้อพี่น้อง
บๆ ต้ม เอามาตำใส่กันค่ะ หมักพริกหมักหยังตำใส่กัน แล้วก็เอาเนื้อปลาแล้วค่ะมาตำ แล้วก็เอาน้ำหยอดลงไปค่ะพี่น้อง มันก็สิเป็นแจ่วแล้วค่ะ